แม่หมูคอนเฟิร์ม เผยโฉมกามเทพตัวจริงของนายใบเฟิร์นที่ไม่ใช่หนุ่มกรรชัย สืบเนื่องจากประเด็นที่นาย-ณภัทร เสียงสมบูรณ์ และใบเฟิร์น-พิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ และเมื่อวานนี้ 29 พฤศจิกายน 65 หนุ่มนายได้ออกมาประกาศบอกสื่อว่า ผมชอบเขา ทำคนดังวงการบันเทิงและแฟนคลับฮือฮาอย่างมาก ล่าสุดคุณแอล สไตลิสต์ชื่อดัง โพสต์ภาพคู่หนุ่มนายลงอินสตาแกรม บอกว่า น้องเขาเขินแหละ ฉันมาแล้วนะ ตามสัญญา ไม่ได้ใช้สมองเลย ใช้ความรู้สึกล้วน ฟังแล้วมันเขินมาก หยุดยิ้มไม่ได้เลย ยังไงดีอะเรา ใบเฟิร์น สงสัยจะสิ้นสุดทางเพื่อนของจริงละ งานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างพากันฟินหนักมาก หลายคนเข้าใจว่ากามเทพของทั้งคู่คือหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย แต่ความจริงเปิดเผยแล้ว ซึ่งพบว่าแม่หมูคอมเมนต์บอกว่าไอ้เต้าคิวปิด และยืนยันแอลเป็นคิวปิด